สวยงาม
เรียบร้อย ชัดเจนว่าไม่มีทางไป
ยังไงก็ไม่ทะลุครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ลูก
50-50ครับ
50-50 ครับโจทย์นี้ไม่ง่ายครับ เฮ้ย
รู้สึกดีใจครับถ้าผมได้ถ้วยแล้วผมมีความมุ่งมั่นกว่าเดิมครับ ตอนนี้เล่นมาปีกว่าๆแล้วก็เคยไปแข่งระดับภาคก็ชนะผู้ใหญ่แล้วก็ได้ถ้วยมา3ถ้วยครับ
เก่งจริงเปล่าเนี่ย มั่วเปล่า
เจอได้ครับ
อันนี้ มันต้องอย่างนั้น
ตอนนี้บนโต๊ะเรามีเลข10อยู่ แต่ว่าเป็นเลข10ที่ไม่สมบูรณ์ครับ มาร์คจะแทงลูกขาวไปเติมเต็มบริเวณแถวๆนี้ครับ
ครับ
ให้กลายเป็นเลข10ที่สมบูรณ์ครับ
เฮ้ย
กี่ชิงอะมาร์ค2ชิงป่ะ
เอา4ชิงครับ
สี่ชิงเฮ้ย